นี่คือกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในปัจจุบัน มีต้นกำเนิดที่สหรัฐอเมริกา นี่คือกีฬาการแข่งขันที่มีความแตกต่างกับการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ประเภทอื่นๆในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นกติกาการแข่งขัน รูปแบบการขับขี่สนามแล้วก็ตัวรถมอเตอร์ไซค์ และนี่คือกีฬาที่นักแข่ง MotoGP ส่วนใหญ่ต้องมาฝึกทักษะเพิ่มเติม เพื่อเอาไปใช้กับการขับขี่ในทางเรียบ สวัสดีครับผมป่าน BoxZa Racing ผมจะพาคุณมารู้จักกับกีฬา Flat Track Flat Track เป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่มีความพิเศษมีลักษณะเฉพาะอยู่ เริ่มจากสนามแข่งขันครับ มันจะเป็นทางดินทางฝุ่น ซึ่งจะเป็นรูปวงรี คิดภาพไม่ออกก็มองเป็นไข่ไก่ได้เลย เพราะหัวใจสำคัญของการแข่ง Flat Track คือการควบคุมรถให้สไลด์เวลาเข้าโค้งซ้าย เหมือนที่เราต้องจัดการรถเวลาเสียการควบคุมให้สามารถขับขี่ต่อไปได้ ซึ่งมันมีเทคนิคต่างๆมากมายตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่านั่งการขับขี่ ท่าทางการจับแฮนด์ การเปิดคันเร่ง และการ balance น้ำหนักตัวของผู้ขับขี่และรถให้มีความสมมาตร ซึ่งจะมีเทคนิคต่างๆมากมายตรงจุดนี้ โดยรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้แข่งขันเรียกได้ว่ามันต้องมีความพิเศษความแตกต่างจากรถปกติทั่วไปแล้วกัน อย่างแรกเลยคือการไล่เบาครับ รถแข่งรู้อยู่แล้วว่าต้องไล่เบา น้ำหนักเบาเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นควบคุมง่ายความเร็วทำได้ แต่ของ Flat Track ก็จะมีความพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องท่านั่งเบาะนั่งเปลี่ยนไปครับ รวมไปถึงเบรกหน้าครับ เพราะเขาตัดเบรกหน้าออกไปครับ ไม่มีให้คุณกำเลย เอาออกทั้งปั๊มบนแล้วก็คาลิเปอร์เบรก แล้วก็ยางครับ ยางไม่ใช่ยางทั่วไปนะครับ มันคือยางที่เกิดมาเพื่อใช้การแข่งขัน Flat Track เพียงเท่านั้น ดอกยางดอกยางพิเศษครับ อันนี้คือความพิเศษของรถที่ใช้ในการแข่งขัน Flat Track เรื่องรูปแบบการแข่งขันไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เพราะเขานับกันตามรอบ สมมติแข่งกันสิบรอบ ใครครบสิบรอบก่อนก็ชนะ ไม่มีอะไรเลย ดูง่ายๆ กติกาเขา เพราะเมื่อทักษะของคุณทุกอย่างถูกต้องแล้วอ่ะ คุณจะสามารถควบคุมรถเข้าโค้งได้อย่างสนุกสนาน ทั้งนี้ในไทยมีโรงเรียนสอนเรียบร้อยแล้ว โดยทาง Royal Enfield ร่วมมือกับ Thailand Circuit ในการสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมา โดยเขาใช้ชื่อว่า Slide School ครับ เขาเอาพื้นฐานของ Flat Track อะมาเป็น basic ในการสอนเลยก็คือการเข้าโค้งซ้ายนั่นเอง ทีเนี้ยเรื่องครูผู้ฝึกสอนเรียกได้ว่าเป็นดีกรีแบบระดับโลกเลยเป็นนักแข่งไทยครับ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการสื่อสารเลยเขาอธิบายเข้าใจง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา ซึ่งครูผู้สอนผ่านการ train มาจากอาจารย์ระดับโลกครับ คือเขาใช้ต่างชาติเป็น Professor Flat Track Racing เลยมีนามว่าแกรี่ครับ มาถึงตรงนี้ถ้าใครสนใจหรืออยากเรียน Flat Track อะทาง Royal Enfield เปิดให้คนทั่วไปได้ลงทะเบียนเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสนามที่เรียนอะจะอยู่ที่ Thailand Circuit ครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Thailand Circuit อยู่ไหนก็บอกได้เลยว่านครชัยศรีนครปฐมครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพ ส่วนค่าเรียนนะเรียกว่า หนึ่งพัน บาทมีทอนอย่างแน่นอน โดย หนึ่งพัน บาทที่คุณเสียไปอ่ะบอกเลยว่ามันจะรวมค่ารถค่าสนามค่าครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สนามเนี่ยต้องพูดเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือสนามเขาถูกสร้างมาเพื่อ Flat Track เพียงเท่านั้นเลยก็คือมาตรฐานทุกอย่างคือระดับโลกครับ มีการบดอัดดินที่ถูกต้องจริงๆ มีการทำทุกอย่างองศาโค้งอะไรพวกนี้ถูกต้องหมดเลยครับ กับเงินแค่พันบาทคุ้มครับ ทีนี้ต้องเล่าก่อนตัวผมอะมีโอกาสไปทดลองเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ติดใจมากๆเรียกว่ามันสนุกจริง ถ้าคุณดูใน YouTube อะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะแข่งกันเข้าโค้งเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย เชียร์ครับให้ไปลองขับขี่จริงดูไปลองเรียนดูแล้วจะพบว่าโคตรสนุก เมื่อผมไปมาแล้วก็มีโอกาสได้เก็บบรรยากาศจากการเรียนการสอนมาแล้วก็หน้าตารถที่ใช้ในการเรียนรวมไปถึงกับสนามที่ใช้ในการขับขี่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ทีนี้เดี๋ยวให้ดูภาพรวมของรถคร่าวๆก่อนที่จะใช้ในการเล่นสไลด์อย่างเงี้ยนะในทางฝุ่นคือไม่ใช่รถเดิมครับมีการดัดแปลงสภาพอะไรบางอย่างหลายๆจุดเลยโดย Royal Enfield นี่โลโก้อยู่แล้วแล้วก็เป็นรุ่น Himalayan สี่หนึ่งหนึ่งตัวนี้อะไรที่ไม่จำเป็นเอาออกให้หมดครับแล้วก็ดูตำแหน่งนี้ไม่มีเบรกหน้าครับรถไม่มีเบรกหน้ามีแค่เบรกหลังอย่างเดียวเรียกว่ามันเป็นรถที่ใช้เพื่อในสนามเท่านั้นไม่ใช่ใช้ขับขี่ในชีวิตประจำวันแต่อย่างใดพวกไฟหน้ากระจังอะไรพวกนี้เอาออกหมดเหลือแค่กระจกบังโคลนก็เอาออกไปให้ดูด้านหลังนี่ด้านหลังก็แบบนี้ฮะแล้วก็ให้ดูด้วยท่านั่งของเขาอะรถมันอะรถมันจะเอียงซ้ายเข้าโค้งด้วยเอียงซ้ายตลอดเวลาถ้าเบาะนั่งท่านั่งอ่ะทำให้เราอ่ะต้องตั้งตรงเก้าสิบองศาแล้วเอนลงเอนลดลงไปแทนแล้วก็ทำให้เราต้องเบี่ยงเบี่ยงตูดมาตรงนี้ทำให้เบาะเบาะเดิมต้องปรับใหม่อ่านี่คือจุดความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกหนึ่งจุดคือเรื่องยางครับไม่ใช่ยางธรรมดาทั่วไปที่สามารถใช้ได้หน้ายางอ่ะก็เป็นเพื่อกิจกรรมในการสไลด์เท่านั้นเลยเรียกว่าเห็นคุณจะเห็นว่าเนี่ยความเหลี่ยมของดอกยางอ่ะมันมันมันเฉียงอ่ะเพื่อให้รองรับกับการเข้าโค้งซ้ายอย่างเดียวเลยรถคันรถกีฬาเนี้ยจะไม่มีโค้งขวาครับคือเข้าซ้ายเดี๋ยวให้ดู
แบงค์แบงค์เอารถเข้าให้หน่อย
ประมาณนี้
สุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจอยากเรียนอยากฝึกทักษะการสไลด์หรือการขี่แบบ Flat Track นะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Royal Enfield ได้เลยที่เพจเขา ผมยืนยันว่าสนุกจริงแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็เอาทักษะที่เรียนมามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อะไรให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ใครไปเรียนมาแล้วก็รบกวนมารีวิวในคอมเมนต์ข้างล่างด้วยเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับคนที่สนใจ สำหรับวันนี้ผมป่าน BoxZa Racing ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ